สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์ Super TFZ แบรนด์ลูกจาก TFZ ที่เริ่มวางจำหน่าย หูฟังหลากหลายรุ่นในช่วงปีที่ผ่านมา แถมยังได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นรุ่น Super TFZ Force วัน ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกของทาง Super TFZ และในวันนี้ครับ ทาง Super TFZ ได้เปิดตัว Super TFZ Force วัน ซี รายละเอียดจะเป็นไงแล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ Super TFZ Force วัน ซี เป็นหูฟัง In-Ear Monitor Driver เดี่ยว โดยทาง Super TFZ ครับเขาได้เลือกใช้ Driver Dynamic ขนาด สิบ มิลลิเมตร ภายในตัว Driver จะประกอบด้วย Diaphragm ชุบไทเทเนียม ซึ่งมีความทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนในการขับสัญญาณเสียง โดยจะทำงานคู่กับชุดแม่เหล็กคู่พลังแรงสูง ทำให้ได้คุณภาพเสียงที่มีความแม่นยำ เป็นชุดหูฟังที่ขับง่ายด้วยกำลังขับ สิบแปด โอห์ม แถมยังรองรับความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ และในส่วนของการออกแบบของ Super TFZ Force วัน ซี ตัวหูครับเขาจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี สาม มิติ วัสดุเป็นเรซิน น้ำหนักเบาสวมใส่สบาย ตัวหูมีความเรียบเนียนไร้ตะเข็บ ด้านหน้าจะมีโลโก้ Super TFZ ตกแต่งได้อย่างสวยงาม และที่สำคัญครับ เมื่อได้จับตัวจริงของตัวหูฟัง ตัว body มีความสวยงามมากๆ ด้านหน้าของหูฟังมีการไล่เฉดสี ได้อย่างมีมิติและสวยงามกว่า เมื่อเทียบกับภาพ render ของทาง Super TFZ โดยตัวหูครับเขาจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร ทำให้ถอดสายสัญญาณได้ โดยตัวท่อนำเสียงของตัวหูครับจะเป็นเนื้อเดียวกับตัวหูฟัง และในส่วนของสายสัญญาณที่ให้มาครับเป็นสายสัญญาณเนื้อทองแดงชุบเงิน หุ้มด้วยวัสดุยางเกรดคุณภาพ มีความยืดหยุ่น ทนทานต่อการใช้งานจัดเก็บง่าย โดยตัวสายครับจะมาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตรชุบทอง ตัวหูจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน หก สีได้แก่ สีเหลือง สีฟ้า สีดำ สีม่วง สีแดง และสีชมพู และน้ำหนักของตัวหูฟังเมื่อรวมกับสายสัญญาณจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด กรัม ในส่วนของสายสัญญาณอย่างเดียวจะอยู่ที่ สิบเก้า กรัม และตัวหูฟังครับเขาจะหนักเพียง เก้า กรัมเท่านั้น โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลามาแกะกล่อง Super TFZ Force วัน ซี กันแล้วนะครับ แล้วมาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง และเมื่อเราเปิดกล่องมาครับ เราก็จะพบกับซองผ้าที่เก็บหูฟังอยู่ภายใน และเมื่อเราเปิดออกมาครับ เราก็จะเจอกับตัวชุดหูฟัง Super TFZ Force วัน ซี ที่ประกอบร่างเรียบร้อยแล้วกับสายสัญญาณ เรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อได้ลองจับตัวหูฟังครับ ความรู้สึกแรกเลยคือตัวหูฟังมีน้ำหนักที่เบามาก ตัว body หูฟังที่เป็นเรซินมีความเรียบเนียน ด้านหน้าของตัวหูฟังครับจะเป็นสกรีนโลโก้ Super TFZ สีเงินลวดลายสวยงาม บวกกับสีที่ตัดกับโลโก้ได้อย่างลงตัว และในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง Super TFZ ได้ให้มานะครับ ตัวสายหุ้มด้วยวัสดุยางเกรดคุณภาพ น้ำหนักเบาจัดเก็บง่าย ทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวก และในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนแบบนุ่ม สอง แบบ สาม ขนาดเล็กกลางและใหญ่ แถมยังมีผ้าทำความสะอาดมาให้อีกหนึ่งผืน รวมไปถึงคู่มือการใช้งานและใบรับประกัน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Super TFZ Force วัน ซี แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น และในส่วนของแนวเสียงของ Super TFZ Force วัน ซี ตัวหูฟังครับเขาจะให้เนื้อเบสที่มีความนุ่มกระชับ ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง เนื้อเบสไม่หนาจนรู้สึกอึดอัด ฟังสนุก ย่านแหลมนะครับเขาจะเด่นนำ สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้องครับเขาจะมีความชัดเจน ใสอุ่นเป็นธรรมชาติ ออกแนวฟังสบายๆ และในส่วนของเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้างและความลึกที่พอๆกัน แถมการแยกมิติและระยะของชิ้นดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างดี สัมผัสถึงระยะและตำแหน่งได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับ ผมรู้สึกว่า Super TFZ Force วัน ซี เป็นชุดหูฟังที่ขับง่าย แถมยังรองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดหูฟังที่รองรับการฟังเพลงได้หลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก แดนซ์ หรือเพลงตลาดทั่วๆไป ด้วยแนวเสียงที่เข้าถึงง่าย ฟังสนุก บวกกับการออกแบบหูฟังที่สวยงาม ตอบโจทย์เพื่อนๆที่กำลังมองหาชุดหูฟังเริ่มต้น ในราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทางเรา Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว Super TFZ Force วัน ซี ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้วรู้สึกกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ